การเสวนาในวันนี้ของเรานะคะ มาในหัวข้อที่ชื่อว่า Digital Twins and เอ ไอ in Healthcare Digital Twins คืออะไร แต่ว่า เอ ไอ จะมาเกี่ยวข้องอย่างไรกับระบบของเรื่องของสุขภาพ ฉะนั้นวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้เชี่ยวชาญทั้งฝั่งการแพทย์แล้วก็การสาธารณสุขของเรานะคะ และก็ผู้เชี่ยวชาญฝั่งเทคโนโลยีดิจิทัลนั่นเองค่ะ ที่จะมาอธิบายให้เราได้ทราบกันดีนะคะว่า การเสวนาในวันนี้ในเรื่องของ Digital Twins และ เอ ไอ in Healthcare เนี่ยมีความหมายหรือมีความสำคัญอย่างไรกับเรานะคะ
สำหรับปัจจุบันนะครับก็ผมทำงานในสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเราเป็นหน่วยงานในกำกับของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะฮะ สำนักงานส่งเสริมหรือว่าดีป้าเนี่ย นิยามง่ายๆนะฮะก็คือสำนักงานส่งเสริมหรือว่ากรมส่งเสริมของกระทรวงดีอีนั่นเองนะฮะเราส่งเสริมในเรื่องของการลงทุน การพัฒนา การผลิต การศึกษา อาร์ แอนด์ ดี และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลนะครับรวมถึงเราทำแผนส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลชาตินะครับเราส่งเสริมเรื่องของกำลังคนในการสร้างทักษะดิจิทัลให้แก่ ประชาชนทุกกลุ่มนะฮะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่วันนี้เราพยายามที่จะทำเนี่ยก็คงจะเป็นสักสามส่วนด้วยกันนะฮะ ส่วนแรกคือเราพยายามส่งเสริมเรื่องของต้นน้ำนะฮะหมายความว่าบริษัทนะฮะหรือว่าเป็นภาคธุรกิจนะฮะที่เป็นสตาร์ทอัพนะฮะที่เป็น tech company เนี่ยให้พยายามสร้างสรรค์ สินค้าและบริการด้านดิจิทัลที่เป็นสัญชาติไทย นะครับให้แก่คนไทยได้ใช้นะครับส่วนที่สองคือเราไปส่งเสริมปลายน้ำ นะครับเราไปส่งเสริมให้เกิดความตระหนักรู้นะฮะส่งเสริมให้เกิดความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลให้แก่บริษัท เอส เอ็ม อี นะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับและตรงกลางเนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นเป็น enabler นะฮะหมายความว่าเป็นสิ่งที่ทำให้สองส่วนนี้มันเกิดขึ้นมาได้ ก็คือส่งเสริมของกำลังคนที่เป็นทักษะด้านดิจิทัลที่เป็นโปรแกรมเมอร์ non programmer นะครับนักวิชาการต่างๆและอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งเสริมความมั่นใจในมาตรฐานของเทคโนโลยีนะฮะเรามีการ set up standard ของมาตรฐานที่สอดคล้องกับ ไอ เอส โอ นะฮะสอดคล้องกับ ซี เอ็ม ไอ ห้านะครับก็จะเป็นสามส่วนที่สำนักงานได้เริ่มทำงานมาวันนี้ก็เจ็ดปีละ นะครับเราจัดตั้งสำนักงานครั้งแรกเนี่ยตามพรบ ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลปี หกสิบ นะฮะวันนี้ก็ทำงานมาปีที่เจ็ดผมเองก็เป็นผู้บริหารเป็นเป็น pioneer เป็นยุคเริ่มต้นของสำนักงานครับ จริงๆต้องต้องเรียนว่าถ้าท่านอาจารย์ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ต้องต้องขออนุญาตอย่างนี้นะฮะผมเห็นหน้าท่านอาจารย์เนี่ยผมนึกว่าอยู่ในซีรีส์เกาหลีนะฮะ โอ้แต่ละท่านนี้วัยรุ่นมากๆเลยนะครับผมจึงเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจเป็นอย่างดีรวมถึงตัวน้องๆเองด้วยนะครับแต่ทีนี้เราอาจจะแนะนำให้แก่ ท่านผู้ชมทางบ้านที่ดูผ่าน live stream ของเราเนี่ยนะฮะ จริงๆต้องเรียนว่าวันนี้มนุษย์เราเนี่ยเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเป็นยุคดิจิทัลหรือว่า digital age เนี่ยมาตั้งแต่สักประมาณช่วงปี สองพัน เป็นต้นมานะฮะวันนี้ก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับ หลักฐานสำคัญอันหนึ่งที่บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลหมายความว่า ตั้งแต่ปี สองพัน เนี่ยเราได้เห็นว่ามันมีอัตราการสร้างข้อมูลนะฮะหรือว่าข้อมูล generation เนี่ยเกิดขึ้นอย่างมหาศาลเพิ่มขึ้นทุกปี นะฮะการเกิดของข้อมูลเนี่ยไม่ใช่การเกิดแบบ linear นะฮะแต่เป็น exponential ก็คือหมายความว่ามีการขยายแบบเท่าตัวทุกๆปีเลย นะครับ ทุกข้อมูลในโลกเราเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลในโลกทั้งโลกเนี่ยนะฮะส่วนมากแล้วถูกสร้างขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว นะฮะหมายความว่าวันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมฮะ ข้อมูลเกือบทั้งโลกเนี่ยถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสอง นะฮะแล้วต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ดังนั้นคำถามที่ถัดมาคือว่าเอ๊ะแล้วไอ้ข้อมูลเนี่ยทำไมถึงถูกสร้างขึ้นเยอะขนาดนี้ เราใช้อะไรมาสร้างข้อมูลนะฮะ คำตอบก็คือมนุษย์เราเนี่ยถึงจุดที่เรารู้แล้วแหละว่า เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสรรพสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่กิจกรรมของเราในแต่ละวัน กิจกรรมในการทำธุรกิจธุรกรรม สิ่งของเครื่องใช้ ให้กลายเป็นรูปแบบที่เป็นข้อมูลทางดิจิทัลได้ นะครับอย่างที่เราเห็นตั้งแต่โบราณกาลก็คือหมายความว่าเราแปลงมูลค่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนให้เป็นดิจิทัลใช่ไหมฮะเรามีตัวเลข เรามียอดขายเรามี current exchange rate ต่างๆนี่คือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ ทำไมมนุษย์ถึงต้องการที่จะแปลงทุกสิ่งให้เป็นตัวเลขให้เป็นข้อมูลนะฮะเพราะว่ามันมีข้อเท็จจริงที่บอกว่า อะไรก็ตามแต่ที่เราสามารถ what you can measure is what you can improve นะฮะ หมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถวัด อะไรสักอย่างหนึ่งได้เนี่ยเราสามารถเอามาวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงมันได้นะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ ดังนั้นเนี่ย วันนี้นะฮะ Digital Twin ที่เมื่อสักครู่นี้คุณพิธีกรถามถึงเนี่ย ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับเป็นเรื่องที่เราทำกันมานานมากแล้วนะครับ Digital Twin ที่ทุกคนน่าจะคุ้นชินที่สุด ก็คือ e-banking นะครับย้อนกลับไปก่อนสมัยมือถือเนี่ยเวลาสิ้นเดือนนะฮะเราก็จะอู้ฟู่กันนะฮะเงินเดือนออกนะฮะกระเป๋าตุงเลยทีเดียวนะฮะมีเงิน สองหมื่นสามหมื่นในกระเป๋าเรานะฮะ ผ่านไปแต่ละวันก็เริ่มซื้อข้าวซื้อของไปเรื่อยๆพอสิ้นเดือนก็เป็นไงฮะ กระเป๋าก็จะแบนๆหน่อย
เบาๆค่ะ
นะฮะเบาๆหน่อยนะฮะ วันนี้ผมว่าสิ้นเดือนเนี่ยกระเป๋าเราก็แบนเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเงินเราเพิ่มขึ้นจริงไหมฮะ มันอยู่ในบัญชี Account ของเรา นะฮะ อาจารย์พยักบอกไม่ไม่
จะเห็นการสั่นสะเทือนค่ะ
นะฮะ เอางี้โดยทั่วไปโดยทั่วไปนะฮะ ก็อยู่ใน Account ของเราใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ละวันเราก็มีการที่จะไปสแกนจ่ายนะฮะ วันหนึ่งก็สักสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งแล้วแต่ใช่ไหมฮะ นั่นหมายความว่าเราได้เห็นภาพทั้งหมดเลย ว่าวันนี้เรามีเงินสดเท่าไหร่ มีเงินเก็บเท่าไหร่ Account เป็นยังไง พอเห็นภาพรวมปุ๊บเราก็สามารถที่จะ manage จัดการมันได้นะฮะ เห็นของบางอย่างความรู้สึกก็รู้สึกว่าอของมันต้องมีนะแต่พอเปิดมือถือปุ๊บอ่ะไม่มีก็ได้นะฮะเราก็เก็บใช่ไหมฮะเนี่ยคือ Digital Twin หมายความว่าเราได้เห็นเอ่อเรียกว่ากิจกรรมทางการของเราผ่านตัวเลขผ่านข้อมูลนะฮะคอนเซปต์เดียวกัน คนก็เริ่มเอาคอนเซปต์แบบนี้มาใช้กับสิ่งอื่นๆนะฮะยกตัวอย่างเช่น ภาคอุตสาหกรรมนะครับได้เริ่มแปลงนะฮะกิจกรรมในสายการผลิตของเขาตั้งแต่เครื่องจักรแต่ละเครื่อง
ค่ะ
นะฮะเครื่องจักรนั้นก็จะมี มอเตอร์นะฮะมีหัวฉีดต่างๆซึ่งแต่ละชิ้นส่วนนั้นก็จะมีรอบการทำงานของเขา นะฮะประกันจะหมดเมื่อรอบที่ หนึ่งหมื่น เป็นต้น
ค่ะ
มีอายุการใช้งานสองปีสามปียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ คนเริ่มที่จะแปลงสิ่งเหล่านั้นให้เป็นตัวเลขนะพอเป็นตัวเลขปุ๊บเป็นข้อมูลปุ๊บเขาก็รู้แล้วว่าโอเคเดี๋ยวสักพัก วันสิ้นเดือนนี้ เครื่องจักรเครื่องนี้อาจจะเสียได้ เพราะเนื่องจากมอเตอร์เขาถึงอายุในการเปลี่ยนรอบแล้วนะฮะสิ่งเหล่านี้แหละฮะเราจึงเรียกว่ามันเป็นการจำลองนะฮะสรรพสิ่งที่เป็นรูปแบบฟอร์มที่เป็นเอ่อเป็น
รอบ ค่ะ
physical form นะฮะกายภาพให้กลายเป็น
ค่ะ ข้อมูล
ข้อมูลจำลอง
ค่ะ
ในรูปแบบของข้อมูลทางดิจิทัลนะครับนี่คือสาระสำคัญของการเป็น digital twin
Twin
นะฮะ แต่ทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้ววันนี้เราคุยเรื่อง เอ ไอ
เอ ไอ ด้วย
ครับแล้วแล้ว ดี ที เนี่ย ยุ่งกับ เอ ไอ ได้อย่างไรนะก็ต้องเรียนว่าการที่เราแปลงเป็นข้อมูลเนี่ยนะฮะข้อดีของมันโอเคหนึ่งเราได้เห็นแล้วล่ะว่าภาพรวมของของการสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร
นั่นน่ะสิคะ
แต่สิ่งสำคัญของ Digital Twin เนี่ยหมายความว่าเขาสามารถที่จะอัปเดตข้อมูลให้เราทราบแบบ real time นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
คุณหมอนะฮะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเราได้เห็นข้อมูลแบบ snapshot นะฮะหมายความว่าเวลาที่คนไข้มาพบคุณหมอทีหนึ่งเราก็ test เขาทีหนึ่งเราก็เห็นข้อมูลในในจุดจุดนั้นนะฮะจากนั้นก็หายไปสามสิบวันเลย แล้วก็มา test อีกทีก็เห็นอีกสามสิบวันดังนั้นข้อมูลเป็น snapshot snapshot ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ในขณะที่ในระหว่างสามสิบวันที่คนไข้อยู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ได้เห็นเลยว่าเอ๊ะสรุปแล้วน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นเท่าไหร่หัวใจเต้นเป็นยังไงนะฮะ คนไข้ได้ออกกำลังกายหรือเปล่านะสิ่งที่เรียกว่าเป็น พี เอช อาร์ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่มันสำคัญก็คือว่า ถ้าเราได้เห็นข้อมูลเหล่านั้นล่ะ เราได้เห็นว่าแต่ละวันนั้นคนไข้มีน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นน้อยลงนะครับกิจกรรมระหว่างวันเขาทำอะไรหัวใจเต้นมากน้อยแค่ไหน ให้เป็นลักษณะที่เป็นละเอียด แล้วสามารถที่จะทราบเลยว่า สามสิบ วันต่อเดือน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี ลักษณะแบบนี้เทรนด์มันเป็นยังไงนะครับจะทำให้คุณหมอเนี่ยเขาก็มีความมีข้อมูลที่รอบด้านมากขึ้นและเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากขึ้นนะครับดังนั้นข้อมูลเหล่านี้ฮะมันจะแตกต่างกันจากจากข้อมูลการเงินที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
ค่ะ
ข้อมูลการเงินเนี่ยเรามีเงินเดือน สองหมื่น สามหมื่น เนี่ยคือด้วยเราเนี่ยสามารถเห็นปุ๊บเราวิเคราะห์ได้ว่าควรซื้อไม่ควรซื้ออะไร แต่เมื่อไหร่ที่มันมีข้อมูลที่มีความหลากหลาย multiple source เป็นเรื่องของหัวใจบ้างเป็นเรื่องของน้ำตาลบ้างเป็นเรื่องของกิจกรรมอื่นๆบ้างแล้วมันถูกเก็บทุกๆยกตัวอย่างทุกๆระยะห้านาที ดังนั้นข้อมูลเนี่ยมัน มีจำนวนมหาศาลเลยฮะเกินกว่าที่มนุษย์เราจะสามารถที่จะมานั่งวิเคราะห์ได้ด้วยง่าย ดังนั้นเราจึงต้องสร้างตัวแอปมาตัวหนึ่งนะฮะตัวแอปตัวนี้เนี่ยจะว่าไปเนี่ยตอนที่เขาเกิดมากำเนิดมาเนี่ยก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรมาก นะครับเพียงแต่ว่าเขามีความสามารถในการเรียนรู้นะฮะเราก็ต้องค่อยๆเทรนค่อยๆสอนเขาว่าโอเคถ้าคุณเกิดแบบนี้คุณทำแบบนั้นนะนะฮะเมื่อเขาเข้าใจ เราก็จะเอาข้อมูลมหาศาลที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่นี่แหละมาใส่ในตัวเขาแล้วบอกเขาว่าคุณช่วยบอกเราหน่อย ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราควรทำอย่างไรนะครับแอปตัวนั้นก็คือ เอ ไอ นะฮะดังนั้น Digital Twin นะฮะเป็นเป็นแบบจำลองนะฮะที่จะจำลองข้อมูลมหาศาลจะเรียกเป็น Big Data ภาคย่อยก็ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฟีดไปให้กับตัวแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ ไอ ในการที่จะคำนวณวิเคราะห์และนำเสนอแนวทางที่ควรจะเป็นในอนาคตให้กับเรานั่นเอง ครับคือปัจจุบันเนี่ยเราได้เห็นเรียกว่าการเพิ่มการใช้ เอ ไอ มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เราเข้าใจว่าเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่เขาเริ่มทำเรียกว่าเป็น consumerized เอ ไอ ก็คือพวก Chat จี พี ที พวกนี้ที่เราใช้เนื่องจากใช้ง่ายเข้าถึงง่ายนะฮะก็เลยเกิดการประยุกต์ใช้ adopt ใช้เนี่ย มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราพูดถึงว่าการนำใช้ เอ ไอ ในอัตราที่มันมีความซับซ้อนลึกซึ้งมากขึ้นเนี่ยมากกว่าที่เราพูดคุยหรือว่าถาม ChatGPT นะฮะ มันต้องประกอบด้วยหลักหลักการหลาย ๆ อย่างนะครับสิ่งหนึ่งที่ทางสำนักงานนะครับทางกระทรวงได้เริ่มดำเนินการไปแล้วนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเรามีสถาบันที่ชื่อว่าสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ภาครัฐ จี ดี บี ไอ นะฮะซึ่งซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ใน ดีป้า นี่แหละนะครับปัจจุบันเราได้ spin off ออกไปเป็นเป็นองค์การมหาชนนะฮะชื่อว่า บี ดี ไอ Big Data Institute นะฮะ ตัว บี ดี ไอ เนี่ยเราได้รับทุนนะครับจากกองทุน ดี อี กองทุนส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับร่วมกับกองทุนส่งเสริมวิจัยของวชนะฮะเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งร้อยล้านนะครับในการสร้างโมเดลที่เรียกว่าเป็น Thai แอล แอล เอ็ม Large Language Model นะฮะ แอล แอล เอ็ม ก็หมายถึงคล้ายๆกับล่ามนะฮะที่ทำให้ตัว เอ ไอ เนี่ยเข้าใจภาษามนุษย์ แล้วก็สามารถจะส่งสื่อสื่อสารภาษามนุษย์ได้โดยใช้ภาษาไทย นะครับซึ่งโครงการนี้ได้เริ่มดำเนินการไปแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้จะเริ่มที่จะ apply ใช้แล้วนะครับโดยเราจะ โฟกัสสาม sector หลักของประเทศนะฮะได้แก่หนึ่ง เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับอันที่สองเรื่องของสิ่งแวดล้อมพวกฝุ่นพวก พี เอ็ม ต่างๆแล้วสุดท้ายเลยก็ตรงกับงานนี้เลยก็คือในเรื่องของการแพทย์ นะครับดังนั้นเนี่ยในอนาคตผมผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นนะฮะว่าว่าประเทศไทยเราก็จะมี แอล แอล เอ็ม เป็นของตัวเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพา เรียกว่า เอ ไอ สัญชาติต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างปัจจุบันนะครับ ส่วนที่สองเนี่ย เรามีการเร่งนะฮะดำเนินการ สร้างผู้ประกอบการด้าน เอ ไอ นะฮะเรามีการให้ทุนสตาร์ทอัพที่เกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็มีการให้ทุนเรียกว่า Transformation Fund ให้แก่ เอส เอ็ม อี ในการนำ เอ ไอ มาใช้ทั้งสองรูปแบบนะฮะ รูปแบบแรกได้แก่ใช้ตรงๆเลยหมายความว่าสร้าง เอ ไอ เป็น Service เป็น Product แล้วคนเนี่ย adopt ใช้กับเขาโดยโดยตรง กับแบบที่สองเราเรียกว่าสร้าง เอ ไอ Engine นะฮะหมายความว่าแต่ละ บริษัทเนี่ยเขามีสินค้ามีบริการของตนเองบางที่ทำ ซอฟต์แวร์ให้บริการในเรื่องของการเงินบริการในเรื่องของ อี อาร์ พี นะฮะเราพยายามส่งเสริมให้บริษัทที่ผลิต เอ ไอ นั้นผลิต เอ ไอ Engine เพื่อเข้ามา power หรือเข้ามาส่งเสริมให้แอปที่เคยมีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้นฉลาดขึ้นและสามารถที่จะ recommend สิ่งต่างๆที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือ prediction นะให้กับผู้ใช้งานได้นะครับก็จะเป็น สโคปที่สำนักงานกำลังดำเนินการอยู่ครับ ผมคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยสามถึงห้าปีเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนไปว่าโลกเราเนี่ยผลิตข้อมูลมากขึ้นทุกวันนะครับเราจะได้เห็น การผลิตข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะซึ่งมันจะเกิดขึ้นจากการผสมผสานของแพลตฟอร์ม แล้วก็อุปกรณ์ที่เรียกว่า ไอ โอ ที นะครับ มนุษย์เราเนี่ยจะค่อยๆ เรียกว่าเป็น translate สิ่งที่มันเป็น physical ที่เป็นกายภาพเนี่ยให้เป็นข้อมูลมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วสิ่งนั้นเนี่ยยิ่งข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่ บทบาทของ เอ ไอ ก็จะมากขึ้นตามไปด้วย เนื่องจากเราจำเป็นต้องมี process มีแอปบางอย่างที่จะเข้าไป consume เข้าไปวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยเราจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มที่จะขยายข้ามอุตสาหกรรมและ cross sector เกิดขึ้นนะครับ ในระยะยาวนะฮะ มองว่าอาจจะเป็น ห้า ปี ถึง สิบ ปีจากนี้ไปนะฮะมันจะเป็นช่วงที่เรียกว่าเมื่อ เอ ไอ เขา mature ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะ เราต้องพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งละ เราเรียกว่าเป็น เอ ไอ ethics นะหมายความว่าจริยธรรมทาง เอ ไอ ต้องบอกได้ว่าอันนี้ควรทำนะ อันนี้ไม่ควรทำนะฮะคำถาม ทำไมต้องทำ ห้า ปีจากนี้ไป
ค่ะ
เนื่องจากว่าถ้าเรามองในหมวกส่งเสริมนะฮะ ถ้าเรามองว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งอะ ที่วันนี้เขายังเป็นต้นกล้าอยู่ ยังยังยังไม่โตเพียงพอนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปตัดกิ่งตัดใบ เอาหินไปปิดทับเขาเนี่ย ต้นไม้แทนที่จะงอกงามมันก็จะไม่โตนะฮะ ดังนั้นวันนี้มนุษย์เราพยายามที่จะ grooming ตัดแต่งต้นไม้ต้นนี้ให้เขาโตเต็มวัยก่อน เมื่อถึงเวลานั้นซึ่งเรามองว่าน่าจะเป็นสักปีจริงๆเนี่ยสองพันสามสิบ นะฮะ น่าจะเป็นปีที่ เอ ไอ เนี่ยมีความ mature ในระดับที่เรียกว่ายอมรับได้แล้ว
ค่ะ
นะครับ ในระหว่างนั้นแหละฮะเรื่องของ ethics จะเป็นเรื่องที่เข้มข้นและรุนแรงมากนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีการบังคับใช้ต่อไปในอนาคต